แล้วให้เป็นงามตายเลย
ลูกลูกลังแบบ
ครับลูกรังแดงๆครับลูกรังเป็นอย่างที่
อ่าลูกลังแดงๆอ่ะ มันมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่
เขาเรียกหินแห่
อ่าหินแห่นั่นแหละ
เอาละครับผมเข้าใจแล้ว
โหดินอย่างสวยเลยของผมอ่ะ
อันนั้นดีมาก
อ่าไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องดินอ่ะ
เพราะว่ามันเพราะว่ารากมันโป่งมันไปได้
อ่า
ดินไอ้ทุเรียนเนี่ยเขาชอบรากโป่งดินใดดินอะไรก็ช่างให้รากโป่ง
ปลูกปลูก ปลูกกล้วยมันพูดไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะ
จ้ะดีเพราะว่ารากเขาไปได้ง่าย
อ่า
กล้วยก็งามอะไรก็งาม
ผมขุดสระมากล้วยนี่ไม่ต้องพูดถึงแบบ สวยเลยแหละ
ครับพันก้านนี่สำคัญหนึ่งสอง
เนี่ยของผมผมสังเกตดูเลยมันนี่ซื้อมาแล้วมันเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่ก่อนจะตายเนี่ยนี่ตัดออกมาเลยนี่ตัดมันเป็นอันนั้นเจาะเลยเลยเนี่ย
แล้วก็แล้วก็อย่างหนึ่งดินอย่างหนึ่งคือน้ำ
อ่า
น้ำต้องดูให้ดีนะถ้าน้ำก่อยนี่
น้ำนี่ไม่เป็นไรของผม
ถ้าน้ำก่อยก็ไม่ดี
น้ำน้ำไม่ก่อยเลย
ถ้าน้ำก่อยนี่มัน
น้ำแบบกินได้ไรได้เลยของผม
มันพองามๆหน่อยเดี๋ยวใบมันขอบใบมันจะไหม้ ดำๆจากกลางยังเขียวอยู่แต่ขอบไหม้หมดนั่นน่ะน้ำน้ำ
แต่อย่างอย่างอยู่ที่นาแกมันจะเป็นคลองห้วยอย่างนี้ห้วยสีคุณ ผมปลูกแล้วผมก็เอาน้ำจากห้วยสีคุณดึงขึ้นมาเลย
ครับ
แต่อยู่ที่นี่เนี่ยดึงยังไงก็ผมบอกว่า มันเป็นเป็นเป็นแต่แบบนี้ผมบอกว่าทำไมมันถึงตาย
ครับต้นกล้าสำคัญฮะถ้าถ้าถ้าต้นกล้านี่แบบว่ามันลังๆดนๆแล้วนานๆ
อ่า อ่า
แล้วอย่างหน้าไม้มาเขาหน้าไม้มาอะไรมา
พอตอนซื้อมามันก็สวยแบบสวยแบบนี้เลยเนี่ย
ครับ
อ่าสวยทีนี้ก็ พอปลูกไปได้สัก เดือนกว่าสองเดือน เปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยไม่แตกยอดไม่อะไรแล้ว
แล้วก็ขี้ควายใส่พวกขี้ควายขี้แพะขี้งัวอะไรพวกนี้ฮะ ใส่อ่ะเขาพยายามเกี่ยมบัง
ครั้งแรกผมใส่แต่ผมไม่กล้าใส่หรอกครั้งแรกนะเขาว่ามันใส่ยังไงมันตายเลย
เนี่ยผมใส่ตั้งแต่ปลูกวันแรกเลย
อ่านี่เห็นไหมผมผมมาดูผมยังบอกลูกสาวล่าว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมต้องไปหาให้ได้
กระสอบหนึ่ง ผมผมปลูกวันแรกผมก็ใส่เลยกระสอบ
อ่า
ที่ใส่ที่ใส่นี่ไม่ใส่เขากินนะฮะ
สักวัน อ่า
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าผมใส่ครั้งแรกเลยเพื่อให้เขากิน
อ่า
เขาจะกินไงฮะเพราะว่ารากเขายังอยู่ในเบ้าอยู่เลย
ท ทีนี้ดิน
เขาออกกินไม่ได้หรอก
ดินแบบนี้ของผมนะมันดินอย่างสวยเลย ทีนี้ผมผมดึงสระขึ้นมา ลูกละไร่อ่ะสี่ลูกอ่ะห้าห้าลูกของผมอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ยังไงมันก็ยังไม่โตของผมอ่ะ
อันนี้ในฐานะที่ผมปฏิบัติเองแล้วผมได้เรียนรู้เขาตัวเขาตัวผมเองเลยกับเขาเนี่ย คือผมปลูกตั้งแต่ต้นขนาดมีหมากแล้ว
อ่า
แล้วก็กำลังเป็นสาวแล้วกำลังรุ่นๆแล้วก็มาปลูกใหม่เมื่อเร็วๆนี้ไม่กี่วันนี้ไม่ถึงเดือนนี่
อ่าเนี่ย
ผมก็เรียนรู้ว่าเขามาเองฮะผมปฏิบัติเองมาเองผมไม่ได้ไปอะไร
นั่นแหละผมก็ได้ ได้ยินลูกลูกสาวล่าว่าสักวันของมีมีของพี่ศักดิ์
แล้วก็ผมก็มีมีท่านอาจารย์อยู่ที่บึงกาฬนะฮะ
อ่า
เขาเป็นน้องผมเขาก็แนะนำให้
ผมไป
เขาแนะนำให้ด้วยว่าเออพี่อย่างนี้อย่างนี้นะทำอย่างนี้นะนะครับ
ที่ที่บึงกาฬผมก็ไปอยู่บ้านเลยหอคำอ่ะ หอคำผมก็ไป ผมไปธุระแล้วผมก็เลย เลยแวะดูที่หอคำ
ตรงไหนบึงกาฬเหรอฮะ
แต่หอ อ่าบึงกาฬหอคำ
ดอกท่าท่าดอกคำป่ะครับ
ไม่ไม่บ้านหอคำเลยไป
ท่าดอกแก้วอะไรพวกนี้
เลยเลยไปหน่อยวัดอะไรอะ
ท่าดอกคำฮะ
เลยวัดอะไรไปบ้านหอคำอ่ะ ทีนี้ผมก็ไปพบไปดูแกปลูกไร่เดียวเองไร่กว่า ของอาจารย์นะ
ครับ
ของไร่กว่าแกก็เป็นเป็นลูกแล้ว ปีนี้จะได้เยอะอยู่
ผมก็ผมก็ลายแดงมาลงพอดีเลยผมปลูกพอผมปรุงอาหารให้ ผมเสริมอาหารทางใบทางดินให้เรียบร้อยแล้ว ผมพลาดเรื่องลายแดงฮะเพราะว่าผมก็ ประสบการณ์ก็ยังยังไม่มากเท่าไหร่
เออแล้วก็ของผมแล้วของผมอีกอีกต้นหนึ่งอ่ะ
ค่อยๆเป็นไป
ไอ เป็นสิบต้นเนี่ยลายแดงมันเข้าอ่ะ
ครับลายแดงมันจะมาช่วงกลางกลางฝนไปต้นต้นหนาว
ต้นหนาวแหละ
ครับมันจะมาอย่างนั้นแหละ
ลงเรียบเลย
ลงเรียบเลยระวังให้ดี
อ่า
ผมรู้ตัวแล้วแต่ตอนนี้ไปผมก็ต้องพ่นลายแดงช่วงช่วงฝนตกเลยแหละ
อ่า
ต้องพ่นตลอด
ทีนี้นะมันมันลงตอนหน้าหนาวไงลุงสารา ตอนเราคุยกันตอนนั้นของผมยังงามเลยไหมพอไรแดงลงปุ๊บ
เหลือง ใบเหลืองซีด
ยอดมันหักหมดเลยแหละยอดมันหมดเลย
อ๋อนั่นมันก็เพชรไฟด้วย
อ่าเพียไฟไรแดง
เพชรไฟลายแดงมันจะมันจะคู่กัน
มันมันลง
มันจะมาคู่กัน
จบเลย ยอดเยิดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
อ่า
ทีนี้มันยังแก้ไม่ได้อยู่ นี่มันจะมันจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
อันนี้เพชรไฟครับ
เลย อ่า
นี่เพชรไฟ
เนี่ย
อย่างนี้เพชรไฟนะ ถ้ากินแห้งๆโกรดๆเข้ามาเนี่ยมาเนี่ย ถ้าเจอถ้าถ้ามันยังใบข้างล่างยังงามดูอยู่ถ้ามันกินตรงไหนก็ตัดทิ้งตรงนั้นฮะ
อ่า
ตัดตัดตัดให้เจอเนื้อดีให้ได้ ตัดตรงๆที่มันแห้งอะฮะ
อ่า
ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆไล่ไปเถอะไล่ไปจะฝากเจอเจอเนื้อดีก็หยุดหยุดซะ ยังยังไม่ต้องไปจัดทรงให้มันหรอกแค่ไล่ไอ้พวกลายแดงไอ้เพลี้ยไฟให้หมดก่อน
อ่า
แล้วก็พ่นยาพ่นอะไรเรียกเรียกยอดขึ้นมาใหม่เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเขางามเดี๋ยวเขาแล้วค่อยมาแต่งเขาใหม่
อ่า
มาเลือกกิ่งเลือกยอดเลือกอะไรได้ใหม่ครับเพราะว่าไอ้พวกนี้นะฮะอย่างว่า ตรงนี้อ่าอย่างกิ่งเงี้ยเนี่ยดูอย่างเงี้ยมีกิ่งรองนี่ฮะอันนี้กิ่งยอดมัน
อ่า
ถ้ามันกินอะไรเรามีปัญหาอะไรพวกนี้ถึงนี่เราตัดนี่ทิ้งฮะตรงนี้เลย พอตัดนี้ทิ้งปุ๊บไอ้ตรงเนี้ย กิ่งข้าอันเนี้ย
อ่า
เดี๋ยวสักพักเขาจะเชื่อมมาเป็นยอด
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไม่เห็นแผลเขาหรอกฮะมันจะมันจะไปเอง
อ๋อ
พอผมทำในสวนนู้นมา <laughs> ผมก็เลยประสบการณ์ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันนี้จะเดินดู
ประสบการณ์ในตัวเองมาครับก็เลยบอกได้สาธิตได้ก็บางเป็นบางอย่างเป็นบางบางที่ผมทำมา
รอบๆเลย อ่า ไปไปเลาะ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 ดูเลยวันนี้ ผมตั้งใจมาดูโดยเฉพาะเลยวันนี้จะเลาะดูปลูกแบบนี้
<laughs> เดี๋ยวมันร้อนอยู่ร้อนอยู่เดี๋ยวเอาไว้นานๆหน่อยก็ได้นั่งคุยกันก่อน
อ่า อืม
เพราะว่าวันนี้ผมไม่รดน้ำด้วยมันอาจจะนั่นนะน้ำแห้ง
และและน้ำพวกนี้แล้วพวกพวกไม่นี่กี่วันลดหรือลดทุกวัน
ทุกวันฮะ
อ่า
ทุกวันเลยเนี่ยผมรดทุกวันวันละสิบห้านาที ลดไปเลยลดไปเลย มันจะโดนแดดโดนอะไรช่างปล่อยมันเดี๋ยวเดี๋ยวพออากาศดีๆหน่อยเขาเขาไปเลยเขาเดินเลย
คืออย่างผมที่ที่ที่อีกสระลูกหนึ่งผม ดึงโซลาร์เซลล์มาผมเอาท่อ สองนิ้วมาใส่เดินไปแบบนี้ใช่ไหมเดินรอบเลย ที่นี้ผมก็ใส่สปริงเกอร์ออกมาเลย
จ้ะ
มันน้ำแรงน้ำไม่ต้องห่วงเลยเลยที่สระผมอะ
ครับ
ปัญหาแต่เรื่องมันแบบนี้ <laughs> ไม่ไม่ใช่
ก็
เรื่องอื่นเลย
ก็อันนี้ผมก็ขอบอกกับชาวสวนหน่อยนะฮะถ้าหากเราคิดว่าจะปลูกต้นไม้ของเราเนี่ย
อ่า
มันดูแลหน่อยเรื่องทุเรียนนะฮะแต่เรื่องอื่นก็ไม่ไม่เท่าไหร่ แต่ทุเรียนเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นพืชที่ที่ที่ ที่เหมือนเอาใจยากแต่ถ้าเรารู้จุดเขาก็ไม่ยากนะคะ
อ่า
เราก็ดูแลไป เดินอ่ะวันวันหนึ่งผมก็เนี่ยสองปีกว่าเนี่ยมาอยู่บ้านเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเมื่อก่อนผมไม้ใหม่เนี่ยมันตายแล้วนะเนี่ย
อ่า
มันเป็นกระดงกระเดงกระดงกระดังอะไรมันแบบว่าผมทิ้งไปนานนะพ่อตาดูแลให้
อ่า
นี่พ่อตาเพิ่นแก่แล้วไง เพิ่นก็ดูแลมาได้เท่าไหร่ ก็เลยมันจะตายผมก็เลยมามาเอางัดขึ้นมาใหม่แล้วก็จะมามีลูก อ่าตอนนี้มีลูกแล้ว
ทีนี้ผมผมคิดในใจผมว่า
เริ่มมีลูกเบื้องต้น ครับ
ผมยังไงผมไม่ยอมแพ้ผมว่าผมต้องทำให้ได้
ครับผมก็พยายามออกคลิปอ่าบ่อยๆอยู่ว่าให้กำลังใจชาวสวนอยู่
อ่าผมก็ทำแล้วก็ ผมก็ดูลูกสาวล่าพูดแล้วผมก็สักวันเนี่ยลูกสาวล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาพี่ศักดิ์ให้ได้
ก็ก็ผมผมก็ไม่ได้ว่าเก่งกาจอะไรมาจากไหนฮะแต่ว่าผมพูดในฐานะ
อ่า มันต้องหาคนที่ประสบการณ์มันทำมาได้แล้ว
อ่า ฐานะที่ประสบการณ์ที่ผม
อ่า
อยู่และเฝ้าดูแลแล้วก็ปฏิบัติขึ้นมาเอง
อ่า
นะมันก็เลย เป็นภูมิรู้เราไปอย่างหนึ่งซึ่งที่ว่าอ่าน้องๆพี่ๆทั้งหลายที่อยากจะทำ บางครั้งก็ท้อบางครั้งก็ไม่มีเพื่อนปรึกษา
ใช่
บางครั้งก็ไม่รู้ปรึกษาใครไม่รู้จะดูตรงไหน
แต่แต่แต่แฟนผมเนี่ยท้อแล้วบอกว่าไม่ต้องเลยพ่อเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ เออมันไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาว่าพ่อจะเอาอีกเอาเอาอีกให้ได้เหรอ เออบอกไม่เอาแล้วพ่อซื้อกินเอาอ่ะไม่เอาพ่อต้องทำให้ได้ว่ะ เออเพราะที่ดินของผมก็มีเป็นร้อยร้อยไร่เหมือนกัน
เนี่ยผมอยาก เนี่ยผมผมอยากจะได้คุยคนแบบเนี้ย ซึ่งว่าผมก็ไม่ท้อด้วยเพราะเพราะเพราะเรารุ่นเดียวกันนะ
อ่า อ่ารุ่นเดียวกัน
แต่แต่เสร็จแล้วยังไม่ท้อเลยผมก็จะท้อได้ไง
ไม่ไม่ท้อไม่ท้อเออ
ทีแรกผมก็คิดท้อกันนะผมปลูกตกสี่ร้อยสี่ร้อยต้นสี่ร้อยนิดหน่อย
อ่า
ผมก็ทีแรกผมมีสี่ห้าต้นเนี่ยแถวนี้ทั้งแถว
อ่า ผมผมไม่ยอม
แล้วก็ แล้วก็ปลูกแล้วก็ไปทิ้งไปแล้วไปไปหากินภาคกลาง พอกลับมา กลับมาพ่อตาก็พ่อตาก็ ลงทุนให้อีก นี่นี่นี่ได้บารมีพ่อแม่แท้ๆเลย
อ่า
ครับว่าว่าบาปนะผมเองก็ออกไม่เท่าไหร่หรอกบางครั้งผมก็ออกเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีมีนิดมีหน่อยผมก็ออก แต่ส่วนมากเยอะๆใหญ่ๆนี่แปลงนี้ทั้งแปลงปลูกใหม่นี่คือ พ่อตาแม่ยายเลย
อ่า
ครับ เพื่อนเป็นเป็นคนลงทุนให้อะไรให้ ผมก็ทราบถึงบุญคุณแกเหมือนกันแกแกคิดว่าเขยมาบ้านไกล
อ่า
ยังไงก็อยากจะช่วยเหลืออยากจะให้มีหลักแหล่งแต่ขอให้ทำจริงอย่างเดียว
อ่า
ผมก็เลยฝึกฝนเรื่องเรื่องเรื่องงานนี่ โดยเฉพาะเลยผมฝึกฝนด้วยตัวเองนะฮะผม ผมไม่ได้เป็นอาเกียนอนหรอกสองปีกว่าเนี่ย คือว่าเวลามีปัญหาผมก็มานอนคิดการหน้าผากผมหาทางแก้ไข
ทีนี้ผมก็
ถ้าคิดไม่ออกจริงก็ถามน้องเขา
ปรึกปรึกษากับลูกสาวล่าว่าสาวล่าว่า เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมต้องไป ทีนี้ผมไม่มาบ่อยแล้ว ผมรู้แล้วทีนี้ก็อะไรก็คุยกันแล้วก็
ครับ
มาหามามาเยี่ยมกันแล้ว
เป็นคน นาแกเลยเหรอครับ
ไม่ผมเป็นคนพลนาแก้วนี่แต่ผมไปซื้อที่อยู่ที่นาแก
อ๋อพลนาแก้ว อ๋อครับ
ทีนี้ที่ผมที่นาแกนะ มันว่างอยู่ข้างหลังไร่กว่า ผมเลยปลูก ทีนี้ของน้องเมียผมเนี่ยมันก็ไม่เหมือนพี่ศักดิ์นะ มันก็ปลูกอยู่ที่จันทร์อยู่ที่ตราดทำไมมัน
ครับ
มันเป็นแล้วปีนี้มันก็เป็นมันก็ขายได้สองสามแสนเหมือนกัน
ครับ
แต่มันไกลอยู่นู่นนะ
ครับ
เราสู้เรามาใกล้ๆกันมาดูกันแบบ